ใจชอบนะพ่อแปดหนึ่งหนึ่งแปด บางอย่าชอบเหมือนกันเลยนะครับบางดำนะอย่าชอบเหมือนกันเลยเดี๋ยวมัน พากันชิบหายวายวอดหมด พูดเล่นพูดเล่น เนี่ยผมย้ำเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดู ผมมั่นใจว่างวดนี้มีหกแน่นอน หกที่หนึ่ง แปดเป็นตัวรอง ถ้าพี่ๆคนไหนมีตัววิ่งกันแม่นนะครับ ลองเอามา เอามาจับ กับของผม แล้วก็ลองซื้อดูนะครับท่านอาจจะถูก งวดก่อนนู้นผมก็พูดแบบนี้แหละผมจำได้ที่ผมบอกว่าผมมั่นใจว่ามีห้าแน่นอนนะ มีห้าแน่นอนนะถ้าใครมีตัวเด่นนะเอามาจับใส่กับผม ผมเห็นตอนนั้นมีคนเม้นอยู่นะฮะห้าศูนย์ศูนย์ห้า เขาเอาเลขศูนย์มาใส่แล้วเขาก็ถูกเขาก็ได้จริงๆ ผมไม่ได้อวดอุตรินะฮะผมไม่ได้อวดอุตรินะครับแต่ผมมั่นใจของผมว่า มีหกแน่นอน หกเก้าเปล่าคะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะทุกอย่างมัน มันเกิดขึ้นได้หมดนะฮะ ที่สำคัญนะครับ กองสลาก ไม่มีเลขดับ กองสลากไม่มีเลขดับนะฮะ อ่าหกศูนย์ครับผมหกศูนย์น่ะผมคิดว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละไม่น่าจะอั้น แต่ไอ้หกหนึ่งกับ แปดหนึ่งเนี่ย น่าจะอั้น มีมีหลายคนแล้วเขาทักมาบอกผมอะที่เขาอยู่ในไอ้ วงการหวยอะอยู่กับ พวกเจ้ามืออะที่เขาพูดพูดกันอะ งวดนี้ หกหนึ่งกับแปดหนึ่งอะมีแววอั้น ครับผมเอ่อเราก็มา พูดคุยกันนะฮะ ผมก็ รอดูเม้นต์เหมือนกันจริงแล้ว สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมแม่น แม่นกว่าทุกอาจารย์เลยซ้ำบางคนนี่ถูก หกเจ็ดงวดซ้อนนะผมรู้นะ นั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกถ้าสมมุติว่ามันอั้น หาซื้อไม่ได้ ไอ้ตัวแทนของผมอะ ผมก็จะซื้อ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง แค่นี้เลยฮะสี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง ไอ้สองตัวนี้ผมเชื่อว่า ไม่อั้นหรอก ไม่อั้น อ่าแล้วก็ อีกอย่างที่ผมจะบอกนะครับถ้าสมมุติว่า งวดที่จะถึงเนี้ยถ้าของผมมันหลุดอ่ะ ถ้าของผมมันหลุดอ่ะ ผมจะขอพักสัก หนึ่งงวด หรือว่าสองงวดก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมานี่ผม ผมเบื่อครับแบบ เวลาวางแล้วเลขมันมันอั้นเนี่ยอั้นแล้วมันก็ คนที่ตามผมจริงๆอ่ะ น่าจะรู้นะเลขของผมอ่ะมันจะเฉียดแต้มเฉียดแต้มอยู่ตลอดเงี้ยเฉียดแต้มเฉียดแต้มอยู่เงี้ย ถ้าไม่เฉียดแต้มมันก็จะมาเป็นคู่โต๊ดอย่างเงี้ย ถ้าไม่มาเป็นคู่โต๊ดมันก็จะ ไปออกออมสินอย่างเงี้ยแต่ส่วนน้อยครับที่มันจะออกออมสินส่วนใหญ่เลยมันจะเฉียดแต้มหนึ่งเลขที่ผมวางไว้อะ ส่วนใหญ่มันจะเฉียดแต้มเฉียดแต้มเนี่ยคือผม ผมเบื่อนะครับผมไม่อยากจะฝืนดวง อ่าเพจปลอมมันเยอะนะฮะ บางคนถามเออเพจปลอมเรื่องของเพจปลอมนี้เราไปทำอะไรไม่ได้นะ ไม่รู้มันจะ ปลอม อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไอคนที่ไม่รู้เนี่ย มาด่าผมชิบหายเลยด่าเต็มไปหมดเลย อ่า ผมลืมเล่าให้ฟัง คืนไหนว่าผมผมจำไม่ผมจำไม่ได้แล้วแต่เมื่อไม่นานนี่แหละ ผมฝันว่า ไอ ไม่รู้มีใครมาบอกผมผมผมว่าจำไม่ได้อะนะ มาบอกเป็นตัวเลขเลย แต่ปกติผมเป็นคนฝันไม่แม่นนะฮะ ฝันว่ามีคนมาบอกรู้สึกว่าจะเป็น เป็นเด็กผู้หญิงด้วยซ้ำ บอกว่าเลขมันออกอ่า สองหกศูนย์ สองหกศูนย์ฮะ อันนี้คือเลขฝันนะฮะสองหกศูนย์ มันตรงกับที่ผมวางไว้ครับผมวางไว้มันมีหกศูนย์อยู่ ผมก็เกือบลืมไป อ่าใช่ครับ พี่ไอซ์พฤษภาคมสองหกศูนย์ครับ ผมฝันฮะ สุชาดา ไว้สาธุชอบมากครับหกศูนย์ก็ก็ช่วยกันภาวนาแล้วกันฮะเพราะผมคิดว่าไอ้หกศูนย์นี่แหละมันจะไม่อั้น ไอ้หกศูนย์